สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงอ๊อดอยู่ที่ ห้วยแม่ลำดวนครับอีกจุดหนึ่งเนาะที่เป็น แก้มลิงครับที่จุดส่งน้ำ ขึ้นสู่แก้มลิงโคกโจดเนาะพี่น้อง นะ ตอนนี้ก็ น้ำหลากแล้วครับ พายุเข้าลูกนี้ก็ถือว่าโอ้โห โนอึมเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆครับ เต็มแล้วครับน้ำพี่น้อง นี่แหละครับจุดใหญ่ที่เพิ่นส่ง ขึ้นไปทั้งโคกโจดเนาะไปหาแก้มลิงโคกโจดพุ่นครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่กลางโคกโจดกับบ่ทันแล้วดอกตัวนี้ แค่ หมักแนวไว้ซื่อแต่ว่าส่งต่อไป ถึงอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการเดียวกันแหละ เป็นหนองแกของบ้านศาสตร์ใหญ่เนาะ น้ำก็ส่งขึ้นไปทางพุ่นครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ ปีนี้เนาะ เนี่ยครับ เต็มเลย คือ ปากท่อตรงนี้เนาะที่เขาเบิ่งที่ผมถ่ายรายงานไปตอนนั้นก็เลิกเติบอยู่แต่ว่าตอนนี้เต็มแล้วบ่เห็นเลย ครับ จุดส่งน้ำจุดนี้ก็โอ้โห คันหมุนพวงมาลัยตัวนี้ก็คือไหลเลยครับ ตัวนี้มันคือส่งขึ้นไปหมุนเต็มที่แล้วเบิ่งส่งเนาะ นี่แหละโครงการใหญ่ของบ้านเฮาก็โอ้โห มีน้ำ ไว้ใส่กันที่ครับดีที่สุดเลย นี่ครับ นะ เพิ่นเปิดเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้ก็ส่งไปแล้วนะ ตอนนี้น้ำทั้งเหนือเนี่ยทั้งหยางกาทั้งพุ่นเนี่ย ก็ตอนนี้กำลังไหลลงมาเนาะแต่ว่าก็อ่อนแน่แหละครับอ่อนแน่ละ พายุก็รู้สึกว่าสิเบาบางหรือว่าออกไปแล้วก็บ่จักวันต่อไปเพราะว่ามื้อนี้บ่มีฝนเลยเนาะแต่ว่าก็มี ฟ้าเป็นยางปลายๆอยู่ดอกเนาะ ก็ถือว่าโอ้โหตั้งแต่วันที่18มาครับตีหนึ่งวันที่18เริ่มลิ้นมานะ ก็สมความมุ่งมั่นอีหลี มองหนักก็หนักมองเบาก็เบา ข้าวน้ำซ้ำปลาก็โอ้โหกำลังงามครับพี่น้อง เนี่ย แก้มลิงโคกโจดนี่ครับพี่น้องของกรมชลประทานเพิ่นเนาะ เฮ็ดดีครับ สุดยอด มีน้ำมาอย่างซี่โอ้ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็อุ่นใจเนาะ ที่ผม ลงให้เบิ่งคลิปแรกนั่น ที่เพิ่นกำลังก่อสร้างกันอยู่นั่นโอ้ ก็บ่ธรรมดากัน แต่ว่าความลึกของห้วยก็คักเติบอยู่แต่ว่าเป็นดินส่วนมากเป็นดินทรายเนาะ ดินเหนียวผสมดินทรายนะครับนิดๆนะ โอ้โหสุดยอด นี่เขาทางนี้ก็งามครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ ซื่นอกซื่นใจเนาะ มีข้าวเต็มนามี น้ำเต็มทงนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องอยู่บ้านเฮานี่อีกจักหน่อยเป็นกบเป็นเขียดเนาะตอนนี้ก็เริ่มโอ้โหหลายแล้วล่ะ เป็นปลาเป็นหยังก็ออกหาแพหยังกัน หาอยู่หากินครับพี่น้อง บ้านเฮาหน้านี่นี่ บ่อยากไปไสพุ่นละ คันสมมุติว่า มาได้อยู่บ้านแล้วเนาะ ตอนนี้อาหารอุดมสมบูรณ์ครับบ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮานะ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ครับเป็นท่อขนาดใหญ่นำทางไปเลยนี่ นำทางขึ้นพูนพุ่นไปหากกตาลครับพี่น้อง พุ่น ส่งขึ้นไปฮอดพุ่นต่อไป อีกจักหน้อยนี่ปีหน้าปีฮื้อไปเนี่ยเฮาสิเห็นโครงการตรง กลางโคกโจดนี่ขึ้นอีก40ไร่นี่โอ้โห น้ำขาวภาพ ครับปลาจะมาใส่แล้วครับเห็นบ่อนกันอยู่เลยนะ มีน้ำมีปลาโหลดเพิ่นว่าเนาะ <laughs> โอ้ขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้เพิ่น มาสร้างมาแปลงก็ได้ หางบประมาณมาลงผู้ที่เป็นหลักเป็นหัว เดินสายจนว่า ทาง ราชการเพิ่นเห็นความดีความงาม หรือว่าเป็นจุดที่ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ หมู่บ้านให้ชนบทให้ ชุมชนเฮาเนาะ ถือว่าสุดยอดครับ อันนี้ขนาดหลังนี่เนี่ย นี่หลังครับ น้ำนี่ เบิ่งว่าปีนี้เนี่ยโห นะ คันบ่ขาดครับคันว่ามาอีกจากลูกนึงนี่เนาะลูกสองลูกนี่ก็คือหลากไปเลยบัดนี้ ครับสวยงามครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม นี่แหละครับ โครงการบ้านเฮาโครงการดีๆสำหรับ ที่มีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันสิเป็นไปรูปแบบใดแต่ผมก็บ่นึกบ่ฝันว่าโครงการโคกโจดเนี่ยเป็น ที่เสื่อมโทรมเป็นป่าเสื่อมโทรมสิมาเป็น แก้มลิงโคกโจดได้เนาะ โอ้เงินมหาศาลครับ เพิ่นได้งบมหาศาลมาเฮ็ดก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง ก็ได้หาอยู่หากินนำกันครับระหว่าง บ้านกระนวนเนาะบ้านกระนวน ชาติใหญ่ ดอนดังครับแถวนี้ นะอยู่ระหว่างกลางพอดีแต่กระนวนสิไกลกว่าจักหน่อย กระนวนไกลกว่าเพราะว่าเขาทางมากระนวนสะดวกเพราะว่า ตอนนี้เขาทางชาติใหญ่ก็รู้สึกว่าสิลำบากจักหน่อยเพราะว่าเป็นผ้าโคกโจดมากที่เป็นดินเหนียวเนาะ เป็นดินเหนียว นี่ครับจุดออกใหญ่จุดหนึ่งที่ ไปห้วยแม่ลำดวนเนาะ เนี่ยหลักที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ระดับน้ำเพิ่นเนาะ สุดยอดครับ โอ้ ถือว่าขึ้นมาหลายเติบเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ มีน้ำมีทาให้ พี่ให้น้องให้ ชาวนาเฮาได้ชุ่มเย็นหัวใจเนาะ โครงการนี้ก็ถือว่าได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันหลายหมู่บ้านเนาะ ถ้าที่มีน้ำมีนี่มาแล้วก็ปลาก็หลากหลาย เป็นกบเป็นเขียดก็มีครับพี่น้อง เขาทั้งสองฝากฝั่งนี่ก็โอ้ยงามปีนี้ ครับถึงหน้าเกี้ยวนี่เดียวเฮามาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าตอน หน้าเขาเหลืองกล้วยเนาะ เขาเหลืองเขาเหลืองเขานี่แหละครับเดี๋ยวมาไทยอีกเทื่อนึงว่าโอ้โห อยู่กลาง ลำห้วยแม่ลำดวนนี่สีงามส่ำใดเนาะ แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ นะสุดยอด โอ้ ข้าวน้ำซ้ำปลาอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องชุ่มชื่นหัวใจ เนาะจังน้อยก็ตอนนี้ก็ปลาน้อยปลากบน้อยปลาน้อยนี่หลายหลายพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เพื่อเพิ่นมีหม่องใส่หม่องใส่เนาะ นี่ครับอนาคตข้างหน้าฮะเทเป็นทาง ถนนคอนกรีตเนาะ โอ้ที่สุดยอดก็นี่ครับตอนนี้เที่ยวสัญจรลำบากอย่างน้อย เพราะว่าเป็นดินเหนียวเนาะเหนียวผสมทรายนะครับ โอเค คลิปนี้ลุงอ๊อดก็รายงาน ความก้าวหน้าของโครงการ แก้มลิงโคกโจดเนาะเป็นจุดหนึ่งของห้วยแม่ลำดวนเฮานี่แหละ ไหลลงมาจากพุ่นละจากหน้าหยางกาของลุงอ๊อดพุ่นละลงมาฮอดพี่เลยก็มากักเก็บน้ำไว้แล้วก็ส่งต่อไปถึงแก้มลิงโคกโจดโครงการต่อไป ใจกลางพุ่นละครับโคกโจดไปหา น้องแกบ้านศาสตร์พุ่นละครับ สุดยอด โอเคคลิปนี้ก็รายงานกันสำนี้เนาะ ขอขอบคุณผู้ที่เบิ่งผู้ที่ติดตามพี่น้องผู้ที่กดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณบุญขอบคุณหลายๆครับ โอกาสหน้าเข้าเรื่องกล้วยนี่ ใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย ลุงอ๊อดก็สิมารายงานอีกทีนึงว่าสภาพแวดล้อมทางนี้เป็นจังได ข้าวน้ำซ้ำปลาเป็นจังไดเนาะ คลิปนี้ก็ขอเอาลงไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ